ครับผมสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับสวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามช่องดำยางดีดนะครับ เอ่อวันนี้ก็คลิป ไม่มีแล้วนะครับก็ วันนี้จะมาทำคลิปสนุกๆกันนะครับพอดีผม อยากจะทำการทดลองนะครับเปรียบเทียบกันระหว่าง หนังสติ๊กตัวนี้นะครับกับ อ ของเล่นนะครับอันนี้เป็น เป็นของเล่นนะครับไม่ใช่ของจริงนะ เป็นบีบีกันนะครับเป็น บีบีกันชักชักยิงทีละนัดนะครับไม่ใช่เป็นแบบอัดแก๊สนะครับ ผมจะมาทำการ ทดสอบนะครับเปรียบเทียบกันระหว่างสองอย่างนี้นะครับว่า ระยะห้าเมตรเนี่ยนะครับระหว่างหนังสติ๊กกับปืนบีบีกันชักทีละนัดเนี่ยนะครับ อันไหนจะแม่นกว่ากันนะครับ คลิปนี้แค่ทำการทดลองสนุกๆนะครับ เพื่อนๆลองทายดูครับว่า <laughs> ระหว่างหนังสติ๊กกับปืนบีบีกันชักยิงทีละนัดเนี่ย อันไหนจะดีกว่ากันนะครับอันนี้เป็น เป็นอ่าเป็นเป็นตัวโลหะนะครับเป็นตัวโลหะ น้ำหนักค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็อันค่อนข้างใหญ่ นะครับเดี๋ยวลองดูกันครับโอเคนะครับเป้าเป้าผมจะใช้เป้าตัวนี้นะ แต่ว่าผมจะตัดย่อขนาดให้มันเล็กลงนะครับมันจะได้ สามารถเอาไปแขวนได้นะครับ จะเปรียบเทียบกันระหว่าง หนังสติ๊กกับ บีบีกันนะครับว่า ระยะห้าเมตรเนี่ยอันไหนจะ เจ๋งกว่ากันนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ แรกผมจะให้ดูบีบีกันก่อนนะครับผมจะยิง อย่างละสิบนะบีบีกันสิบหนังสติ๊กสิบนะครับอ่ะลองดูบีบีกันครับ โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวค่อยมาสรุปกันครับนี่มาดูที่หนังสติ๊กนะครับสิบลูกกระสุนเหมือนกัน โอเคแค่นี้ก่อนครับยางขาดซะก่อน ครับเมื่อกี้หนังสติ๊กยิงไป ไม่ถึงสิบนะครับพอดียางขาดไปซะก่อนนะยางเส้นนี้ผมยิงเยอะมากนะครับ ก็ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับระหว่าง บีบีกันกับหนังสติ๊กนะครับ นะ ขออนุญาตเก็บอุปกรณ์ก่อนนะครับ เรามาดูนะครับเปรียบเทียบกันนะครับระหว่าง อันนี้เป็นบีบีกันนะครับ อันนี้เป็นหนังสติ๊กนะครับ อันดับแรกจะให้ดูที่ บีบีกันนะครับ นะ บีบีกันเป็นระบบ ชักยิงทีละนัดนะครับเป็น อุปกรณ์เป็นตัวโลหะนะ เป็นตัวโลหะนะครับเป็นตัวโลหะนะครับ สังเกตนะครับผลการยิงนะครับลูกกระสุนนี่ค่อนข้างกระจายเลยนะครับ คุมกลุ่มกระสุนไม่ได้เลยนะครับ คุมกลุ่มกลุ่มกระสุนไม่ได้เลยลูกกระสุนออกสเปสปะเลยแล้วก็ สังเกตที่ลูกกระสุนนะครับ บางลูกไม่ทะลุด้วยนะครับ ความแรงนี่ยังยังถือว่า เบามากนะครับไม่ไม่แรงนะไม่ถือว่าไม่แรงเลย นี่แค่ระยะห้าเมตรนะครับก็แทบจะ หวังผลไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้มันเป็น ระบบชักยิงราคาถูกนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพวก ที่เป็นของราคาแพงๆที่เขาเอาไปโมดิฟายให้มันยิงได้ในระยะไกลอ่ะ อันนั้นมันก็จะมีความแม่นแล้วก็ความแรงเพิ่มมากขึ้นเนาะอันนี้มันเป็นของเล่นราคาถูก นะครับเอาไว้ ยิงเล่นเอา feeling เฉยๆนะครับแต่ถ้าจะหวังเรื่องของความแม่นเนี่ย หวังไม่ได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูหนังสติ๊กนะครับ นะ สังเกตว่าเมื่อกี้ผมยิงไปทั้งหมดเจ็ดลูกกระสุนนะครับ เห็นไหมครับ กลุ่มกระสุนนี่คนละเรื่องเลยนะครับ <laughs> คนละเรื่องกับบีบีกันเลยนะครับ แสดงว่า หนังสติ๊กแม่นกว่านะครับแม่นกว่าบีบีกันนะ ถ้าดูภาพรวมแล้ว หนังสติ๊กของผมนะครับที่ระยะห้าเมตรเนี่ย แม่นกว่าบีบีกันนะ <laughs> ก็โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับขำๆสนุกสนุกกันนะครับ ลองเอา บีบีกันนะครับเอามายิงเทียบกับหนังสติ๊กดูนะครับ ทั้งความแรงแล้วก็ ความแม่นนะครับที่ระยะห้าเมตรสู้หนังสติ๊กไม่ได้นะครับ โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับสนุกสนุกครับผมเดี๋ยว โอกาสหน้าเจอกันอีกครับสวัสดีครับ